สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ วันนี้มาเที่ยวสวนฝรั่งครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับก่อนหน้านี้มีปัญหาครับบางอย่างแล้วก็ ปัจจุบันนี้ที่เราเห็นดกมากครับนี่เลยครับสวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับว่าผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลย
ครับผมชื่อฉลองนิติคุณครับชื่อเล่นชื่อก้อยครับ
อ่า
เป็น
พี่ก้อย
ครับ <laughs>
อ่า สวนฝรั่งอันนี้ฝรั่งอะไร
ฝรั่งกิมจูครับ
กิมโจ
ครับ
ปลูกทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่
ปลูกประมาณเกือบเกือบสองไร่อะครับ
เกือบสองไร่ประมาณกี่ต้นครับ
ครับ ประมาณสามร้อยครับ
สามร้อยต้นอ่านะครับแล้วก็ตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรฮะ
ตำบลเขาดินครับ
ตำบลเขาดิน
ครับตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยวครับ
อำเภอเก้าเลี้ยว
จังหวัดนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์อ่ะสามร้อยต้นครับฝรั่งอายุเท่าไหร่แล้วครับฝรั่ง
ครับ ประมาณสี่ปีแล้วครับเนี่ย
สี่ปีแล้ว
ครับ
สี่ปีปกติแล้วฝรั่งปลูกเนี่ย กี่วันกี่เดือนเริ่มเก็บ
ประมาณเจ็ดเดือนก็ห่อได้แล้วครับเริ่มห่อได้
อืมนะครับก็คือไม่ถึงหนึ่งปี
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ก็คือเริ่มเก็บผลผลิตแต่ตอนนี้สี่ปีแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีปัญหามีปัญหาอะไร
มีปัญหามันจะโทรมครับ มันจะเวลาฝนตกชุกๆมันมันจะโทรม มันจะเดี๋ยวจะเป็นกิ่งแห้งไปเลยเหมือนเหมือนก็เหมือนจะตายครับ
อ๋อ เหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับเหมือนมันเป็นโรคเหมือนว่าไม่มีใบแล้วอะไรแล้วเนี่ยคิดว่าจะลุทิ้งแล้ว
อืม
ก็พอดีเลย
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นแก้ปัญหายังไง
ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเขาก็ปล่อย คือว่าไม่รู้ทำอะไรแล้วก็พอดีไปเอาโฟทีมาฉีด
อืม
แล้วก็เอาตัว
โฟซอย
โฟซอยมาฉีดบำรุงดินนะ
อ่า
มันก็ดูว่าเหมือนมันฟื้นขึ้นมา
ครับ
ก็เลยฉีดอีกทีนึงก็เลยดูเอ๊ะเหมือนแตกก็เลยปล่อยไว้ก่อน
อ่า
ครับ ก็เลยมันเป็นแต่ภาพทางนี้นะครับ
อ๋อเราเราเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเลย
ทุกวันนี้ ครับ
จากสภาพที่เราบอกว่าแทบจะไม่มีใบอ่ะนะ
ครับ ครับ
ต้นโทรม
ครับ
อ่ามันฟื้นขึ้นมา
มันมันฟื้นขึ้นมาฉีดได้สองหนนะครับ
อืม
ตอนแรกก็จะเอาเอาไอ้พวกมูลควายมาใส่เนี่ยพอดีมันเอ๊ะมันก็ดูดีแล้วก็เลยไม่เอาแล้ว
นะครับทีแรกว่าจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ด้วยซ้ำ
ครับ ครับ ปุ๋ยคอกมาใส่
อ่าแต่พอใช้โฟทีโฟซอยไปเลย
คิดว่า ครับ ครับ
จบปัญหา
ฉีดโฟซอยไปสองครั้ง แล้วก็ฉีดโฟทีไปสองครั้งนะครับ
อ่า อ่า
ก็ได้ประมาณนี้ครับ
นี่นี่คือคำยืนยันคำยืนยันจริงจากปากเกษตรกรเองเลยนะนะครับที่ปลูกฝรั่งกิมจูแล้วประสบปัญหา
นี่เพิ่งจะเริ่มครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งไม่รู้ล่ะว่าเป็นโรคหรือต้น
ไม่เป็นไร
ต้นมันเป็นอะไรไม่รู้ล่ะแต่พอใช้โฟทีโฟซอย ซึ่งยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเนาะ
ครับ
อ่าฉีดไปสองครั้งดีขึ้นเลย
ยัง ครับ เพราะว่าป่านี้ปกติแล้วเนี่ย
อ้าว
จะไม่มีเป็นปีแล้วเนี่ย
อ่า
ตรงเนี้ย
อ๋อทิ้งแบบ
ครับทิ้ง
ทิ้งเป็นเป็นเกือบปีด้วย
ทิ้งทิ้ง ทิ้งกับปีครับ เพราะว่าไม่จะจะไม่มีลูกเลย
โอ้โหสุดยอดครับ
ก็คิดว่าจะคงจะตายแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้บอกได้เลยว่า เกษตรกรนะครับปลูกฝรั่งกิมจูท่านนี้มีเงินกลับมาแล้วแน่นอนฮะเพราะว่า
ครับครับ
ผลผลิตที่เห็นนี้คิดว่าดกไหมตอนนี้ที่เราเห็น
ก็โอ้โหถ้าเปรียบเทียบถึงว่าเมื่อสิบเดือนก่อนก็ดกครับ
อืม
เพราะสิบเดือนก่อนมันไม่มีอะไรเลย
<laughs> เอาเอาละครับ เป็นเงินเป็นทองเรียบร้อยแล้วครับ จากการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟที และโฟซอยฉีดไปสองครั้งนะครับ ฟื้นกลับขึ้นมานะให้เกษตรกรได้ชื่นใจเรียบร้อยแล้วครับ อ้าว ขอให้มีผลผลิตมากๆแบบนี้แล้วก็ลดต้นทุนด้วยไหม
ครับผม ครับผมครับลดครับ
ลดไหม
ลดครับ
ลดมากไหม
ก็ลดไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เท่าไหร่
นี่ อ่า โอเค อ่ะ นะครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ